ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับ ก็มาดูวิธีการนะครับ ก็บ้านนะครับผมนี่ครับบ้านชั้นเดียวนะครับ ทีแรกก็เป็นชั้นเดียวนะครับ พอนะครับก่อด้านล่างก็จะเป็นสองชั้นทันทีนะครับผม ผมเพราะว่าด้านล่างนะครับไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ
นี่นะครับ ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับมีคานนะครับ มีคานอยู่แล้วนะครับนี่ครับ ก็งานที่เอ่อเหมือนกับว่าเขาทำทำคานทิ้งไว้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับยังไม่มีคานนะครับ ก็ ก็จะทำการนะครับทำคานก็ง่าย ๆ ไม่ยากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็วิธีการทำคานนะครับ ก็บ้านใครนะครับ เอ่อที่ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นพื้นที่ต่ำแล้วเกือบถึงมือแล้วนะครับนี่ครับห่างห่างสิบเซน สิบห้าเซนนะครับ ห่างแค่สิบห้าเซนนะครับ ก็ตรงนี้มันต่ำแล้วนะครับ ก็เลยต้องกดคานลงไปนะครับ กดคานลงไปวิธีการทำคานแบบนี้นะครับ ก็คานง่าย ๆนะครับ ใครที่มีบ้านแล้วนะครับ อยากจะลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ทำลักษณะนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ วิธีทำคานก็เจาะเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับ เจาะเอาเหล็กใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ปอกนะครับ อันนี้เป็นลูกปอก ลูกปอกก็เดี๋ยวนี้มีขายนะครับ ผมมีขายไม่ไม่แพงด้วยนะครับ ไม่ต้องมาดัดให้เสียเวลานะครับ ก็ใช้ไม้นะครับทำแบบกั้นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เตรียมเทแล้วนะครับนี่ นะครับ ไม่ยากนะครับ ผสมปูนให้เข้ากันก่อนนะครับแล้วค่อยเทหินนะครับ อย่าเพิ่งเทหินเข้าไปมันจะเหนื่อย นะครับ นี่ครับ ก็ทำทำทำคานลอยไว้แล้วนะครับ นี่ครับ วิธีการผูกเหล็กนะครับ ระยะห่างนะครับ ก็ประมาณยี่สิบเซนหรือเอ่อคีมหนึ่งนะครับ ประมาณคีมหนึ่งนะครับ ความกว้างนะครับ ก็จะกว้างเกือบหน้าเสาเลยยิ่งดีนะครับ ก็จะรับน้ำหนักได้ดีมากนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ น่าจะก่ออิฐล้อมนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเลือกเป็นอิฐบล็อกนะครับ ผมอิฐบล็อกนะครับ ก็ก้อนละก้อนเท่าไหร่
ห้าบาท
ก้อนละห้าบาทนะครับ ผมโอ้โหนะครับ หน้าหน้างานก็ใหญ่มากนะครับก็
รับงานด้วยนะบอกด้วยช่างรับงานด้วย
จริงๆอะไรนะ
ช่างรับงานด้วย
ช่างรับงานอีกด้วยนะครับผมงาน งานงานตัวเองยังเยอะอยู่นะครับ ก็ทำจะไม่ทันด้วยนะฮะ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ฉาบเสาเข้าไปแล้วนะครับ ก็เอาออก นะครับ ตัวนี้เจาะแล้วน่าจะร่อนนะครับ เจาะแล้วร่อนนะครับ ก็เลยซอออกไปเลย
นี่ครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับก็ วิธีการก่อนะครับอันนี้จะใส่เหล็กเสียบเข้าไปนะครับแล้วตีพับลงมานะครับนี่เจาะเหล็กไว้แล้วนะครับเจาะรูเหล็กไว้แล้วนะครับ นี่ครับวิธีการก่อนะครับอิฐบล็อกนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับก็นี่นะครับวิธีการก่อนะครับอย่าลืมครูนะครับนี่คือครูนะครับไม่ใช่เชือกเอ็นนะครับเชือกเอ็นนี่แหละเอาเป็นครูนะครับถ้าทิ้งครูนะครับแผงก็จะไม่โกงไม่โกงก็จะเกิดการนะครับฉาบยากนะครับฉาบลำบากนะครับ ก็คนถ้าคนก่อนะครับฉาบเองก็ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าคนก่อไม่ได้ฉาบเองนะครับก็คนที่เขามาฉาบก็จะมีบ่นนิดหน่อยนะครับว่าถ้ามันไม่ตรงนะครับเกียงใบโพนะครับอันนี้ น่าจะซื้อใหม่นะครับนี่ครับ ของใหม่นะครับ น่าจะงอนะครับ หน้างอนี่ไม่ใช่คนผสมปูนนะครับเป็นปูนนะครับนี่วิธีการปั้นปูนนะครับพี่หนุ่มมาใกล้ วิธีการปั้นปูนนะครับถ้า เอ่อ ใครที่ไม่รู้นะครับปั้นปูนจะเป็นก้อนแบบนี้นะครับ แค่ปั้นปูนนะครับก็ถ้าปั้นไม่เป็นนะครับมันก็เวลาเวลาตักก็ตักออกมาอย่างนี้ก็นี่มันจะแตกแบบนี้นะครับ ถ้าเรานะครับปั้นปูนนะครับ นี่ครับก็จะเป็นงานที่ สวยงาม นะครับ นี่ปั้นปูนครับ วิธีการวางวางไปเลยนะครับเอ่อวิธีการก่อนะครับมันแผงมันสั้นนะครับก็วางไปได้เลยแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเวลาก่อนะครับเอ่อจะเห็นว่าหัวอิฐนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับเวลาก่อนะครับจะไม่ปูนจะไม่ปูนจะไม่ไม่ ปูนจะเข้าไปในร่องอิฐด้วยนะครับ เวลาก่อต้องใช้พลังเยอะหน่อย นะครับ นี่นะครับเอ่อสำหรับอิฐบล็อกนะครับ ไม่แนะนำให้เคาะแรงๆนะครับเพราะว่าการที่เราเคาะแรงๆนะครับแผงข้างล่างจะดุ้งนะครับ แค่เวลาจัดนะครับเนี่ยมาเล็ง นะครับ เล็งตัวนี้นะครับ เล็งที่เส้นเอ็นนะครับเล็งเข้าไปที่ ให้ใกล้แผงนะครับก็จะได้งานเป็นแบบนี้นะครับเล็งที่เส้นเอ็นนะครับ นี่ครับมันจะได้เป็นเส้นเดียวกัน
ใช้เลเซอร์ได้ปะ
พี่หนูฮะ
ใช้เลเซอร์ส่องได้ปะ
เลเซอร์ส่อง ทำขี้เกลืออะไร เอาอิฐหมดนะครับเอาอิฐแบบก็แล้วกัน นี่นะครับวิธีการนะครับใส่หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่หัวอิฐนะครับแบบนี้เลย นี่ครับไม่ได้เคาะโอ้โหลั่นบ้านเลยนะครับเลาะเคาะถ้าเยอะเกินมันก็ไม่ดีนะครับจะทำให้แผงนะครับ เกิดการดุ้งไปดุ้งมานะครับ อ้าวนะครับอันนี้ไม่ได้ดูนะครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับ เพราะว่าระวางแถบนี้นะครับถ้าวางแถบนี้มันจะหมิ่นนะครับมันจะเหมือนกับเป็นก้อนเดียวนะครับถ้าเราวางแถบนี้ก็จะประสานกันดีกว่า นี่ครับดูครูนะครับครูก็คือ N นี่เองนะครับ
อันนี้เป็นครูเหรอครับ
ใช่ครับครู
ถ้าถ้าเรียนก็มาเรียนตรงนี้ได้เลย
ใช่เรียนกับ N ได้เลยนะครับ วิธีการวิธีการเฉาะวิธีการนะครับเฉาะอิฐครึ่งหนึ่งนะครับก็จริงๆนะครับก็
อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
จะ เฉาะอิฐให้ดูนะครับว่า เวลาเราใช้จะใช้อิฐครึ่งนะครับว่าจะจะทำ อิฐยังไงให้ให้มันขาดครึ่งนะครับ นี่
ต้องมีขวานด้วยใช่ไหม
ต้องมี ต้องมีความรู้นิดหน่อยนะครับต้องมีประสบการณ์นะครับ ถ้าไม่มีประสบการณ์นะครับบอกให้เลยนะครับแตก นี่ ช่างมีดนะครับ ถ้ามีมีดหรือมีขวานนะครับใช้เอาให้ใช้ปลายเนี่ย ใช้ปลายขวานนะครับเนี่ย
จิกเข้าไปก่อน
จิกเข้าไปครับเนี่ยแค่นี้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นให้ให้เยอะนะครับมันจะแตกซะก่อนนะครับ แค่นี้นะครับอิฐอิฐอันนี้แก่งมากนะครับอิฐอิฐอิฐบล็อกนี่นะครับ ห้าบาท
ห้าบาทเขาใช้ไอ้เครื่องอัดครับ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องหมดแล้ว
ใช้เครื่องด้วยใช้คนด้วย
คนคนด้วยครับเพราะคนเป็นคนกด
คนด้วย ใช่
กดเครื่องอีกที
อ่าใช่นะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้วิธีทำนะครับก็เข้าไปดูในพิมพ์ในช่องแคะแซะแงะนะครับว่าแคะแซะแงะวิธีการทำอิฐบล็อกนะครับก็จะมีอยู่นะครับนี่นะครับเมื่อเราเฉาะได้นะครับก็เหมือนกับว่าเฉาะเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับโบะตรงนี้เลยนะครับ ที่เดียวนะครับไม่ต้องไปที่อื่นนะครับ
ไปกัน ไปกันสองคนหรือแม่
ไม่แตกนะครับแข็งแกร่งมาก นี่นะครับจะเห็นว่านะครับ นี่
นี่ครับ
กงเปี้ย
แตกแล้ว
นะครับแตกแล้วนะครับก็ตรงเลยนะครับตรงที่เราเฉาะนะครับ ก็ลักษณะงานแบบนี้นะครับบางคนบอกช้านะครับ ช้าช้าแต่ก็ใช้ได้นะครับดีกว่าเราใช้เครื่องมือลูกหมูมาตัดเนี่ยบางคนกลัวนะครับก็ตัดไม่ได้
ฝุ่นด้วยครับฝุ่นเยอะด้วย
ใช่ใช่ครับผม ก็นี่นะครับแคะแซะแงะนะครับก็ได้เอาคลิป เอ่อเทคนิคนะครับก็วิธีการทำง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับก็เอามาฝากกับ FC นะครับหรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้นะครับก็เอ่อ แคะแซะแงะนะครับได้เอามาฝากนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแคะแซะแงะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ